วัดกู้ที่เทศบาลปากเกร็ดนครนนทบุรีสวยมาก พระนางเรือร่มรัชกาลที่ห้าทรงรักมาก ทางเป็นหง ติดกับชุมชนวัดเดินเข้ามาไกลจากถนนใหญ่ มีร้านอาหารข้างวัด แม่น้ำเจ้าพระยา อะไร ร้านอาหารครับ
ไปดูดีสวยมากเลย เรือดีสวย เออพอดีนั่งกินนี่ทุ่มหนึ่ง
อืม
กินนี่ กินขนมก่อน
ให้โอ๊ตมารับ <laughs> ถ่ายวิดีโออยู่
กินขนมอยู่กินขนมก่อน
อืมวัด วัดกู้พระนางเรือร่ม
โอ้มีเรือด้วยเรือเรือทรายป่ะ
อืม
นั่นน่ะเรือทรายป่ะ
นี่สวยนะลงสะพาน
สงสัยเรือทรายใช่เรือทรายป่ะ
สะพานปากเกร็ด สะพานห้าแยกปากเกร็ดเราเดินมาไกลนี่วะ
นี่ค่ะถ่ายป้ายข้างหน้าดิ อ่าฉันยืน ถ่ายป้ายข้างหน้าวัดกู้วงเล็บพระนางเรือล่มค่ะ
เดินมาจากปากเกร็ด เรือทรายมาพักอยู่ตรงนี้พอดีเดี๋ยวถ่ายวิดีโออยู่
เรือทรายใช่ไหม
อ่าขอบคุณมากที่ชมกัน